สวัสดีครับเดี๋ยวผมจะเดินเข้ามาในสนามพระเครื่องนะครับวันนี้นะครับดูเดี๋ยวว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ ด้วยนะครับ เยอะเลยครับวันนี้ สั่ง ยาวๆครับ พระเขี่ยกอง ครับของมือสองก็มีครับผม ครับ ให้เลือก ครับลูกก็มีครับ ครับต่อครับ
มึงไม่มีเลยอ่ะ
ยาวๆครับ
มันเยอะมันยังไม่หาหายังไม่
ครับเดี๋ยวมาดูพระเขี่ยกองครับ
มันรถรองเท้ามันไม่ค่อยใช้
นี่ครับผมได้เหรียญหล่อพระพุทธหลวงพ่อตีวัดหูช้างนะครับผมอันนี้ของดีนะครับ โอเคครับตามนี้ครับผม